ครับผม
มอนกับคอปเตอร์ด้านบนเวทีนะ
ใช่
โดยที่เดี๋ยวจะมีการแบบว่าร่วมสนุกกันมีของรางวัลให้ มีถ่ายภาพ มีเก็บ moment นะคะเดี๋ยวอ่ะ
แล้วแล้วสรุปเราพักกันไหมครับ
พัก
พัก <laughs> ไม่เมื่อกี้
พักพัก เดี๋ยวเราให้พักสักสิบนาทีนะคะ
ได้เลยครับ
โอเคค่ะ
อ่าไปปวด
อ่า เขาอาจจะต้องปวดก่อนแล้วค่อยไปเปล่า
เพราะว่าถ้าไปปวดฉี่ก็คือไปไปปวดฉี่ก่อน
อ่า
เราจะมาถามหาโลต่อตรงนี้
เออ อ่ะอ่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่ง moment นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ทั้งสองคนนะคะ ไปพักผ่อนก่อนแล้วก็รวมถึงทุกท่านด้วยไปเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ โอเคค่ะงั้นขอเสียงปรบมือให้กับคิมมอนกับคอปเตอร์ก่อน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคุณไปพักก่อนนะ
ผมผมคาใจคำคำถามมากเลยตอนนี้
ทำไมอ่ะ ไม่เดี๋ยวให้เขาไปเตรียมตัวก่อนไง
อันนี้จะไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรใช่ไหม
เขาเขิน ไม่มี ถ้ามีก็ไม่บอก โอเค ไม่มีไม่มี
ใต้เก้าอี้มีอะไรไหมใต้เก้าอี้มีอะไรไหมโอเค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 
อ่ะไปพักก่อนไปพักก่อนนะไปพักก่อน
อ่ะ เออไม่ไม่มีเปิดไฟฉงไฟฉายร้องเพลงให้ไม่มีนะ
ดู ดูหวาดระแวงเนาะดูหวาดระแวงอ่ะนะ
โอเคโอเค ไม่มี
ไม่มีไม่มี อ่ะงั้นเดี๋ยวตอนนี้ให้ทุกคนนะคะ